您好，欢迎收看《行入经藏》，慈济时演绎及导读，我是导读人陈菊。
พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นที่นับถืออย่างแพร่หลายของชาวพุทธมหายาน
观音是大乘佛教中流传最广也最深植人心的菩萨之一。
และอย่างรากลึกในจิตใจของผู้คน ในอินเดียสมัยโบราณ
古印度时期把观音视为海上的守护神。
ผู้คนนับถือท่านเป็นผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเล ในสัทธรรมปุณฑริกสูตร
到了《法华经普门品》，
ได้นำจิตวิญญาณการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากของท่าน
更是把观世音救苦救难的精神做了具体的描述。
มาอธิบายอย่างเป็นรูปธรรม
它的核心价值就是两个字：
ซึ่งมีหลักสำคัญคือ
慈悲。
ความเมตตากรุณา
观世音菩萨既能闻声救苦，
พระองค์สดับฟังเสียงช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก
又有千手千眼，
เมื่อเราพบเจอเรื่องร้าย
所以人们也常在遇到危难的时候，双手合十，祈求观音菩萨保佑。
ก็มักจะพนมมืออธิษฐาน ขอให้ท่านช่วยปกปักรักษา แท้ที่จริง
然而，这种能力到底是一种想象、
ทั้งหมดนี้คือความเชื่อ คือความหวัง
一种渴望，还是它有被实现的可能呢？
หรือท่านดลบันดาลให้เป็นจริงได้
我在想，假如呢，有了一个团体，有了很多的人，无数的千手千眼，到处都有眼睛可以看到了暗角苦难的众生，都能及时伸出双手，那就能有机会多救一些人。
ในปี 2018 ท่านธรรมจารย์
2018年，上人谈起慈济基金会的缘起，
พูดถึงมูลเหตุการก่อตั้งมูลนิธิพุทธฉือจี้
对于观世音千手千眼的精神有非常人性化的描述。
และจิตวิญญาณพระโพธิสัตว์กวนอิมพันเนตรพันกร
他说，我们每个人都有一双眼睛和一双手，
ท่านธรรมจารย์อธิบายว่า เราทุกคน
假如集合500个人在一起，
ล้วนมีตาและมือหนึ่งคู่
那么我们就成了一尊千手千眼观音。
หากรวม 500 คนเข้าด้วยกัน ก็จะเปรียบดังพระโพธิสัตว์พันเนตรพันกรหนึ่งองค์
这种说法让人充满希望，而且心生感激，
ทำให้ผู้คนเปลี่ยนไปด้วยความหวัง เกิดความปิติ
因为大家都觉得我们都做得到。
เพราะทุกคนคิดว่า ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้
于是千手千眼有了最人性化的诠释，
เมื่อมีคำอธิบายตามความเป็นจริงเช่นนี้
而救苦救难也变成一种可实践的生活态度。
ทำให้การช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก สามารถทำได้จริง
它也正是慈济两个字的精神缘由：
จึงเป็นที่มาของจิตวิญญาณฉือจี้ หรือการสงเคราะห์ช่วยเหลือด้วยเมตตาจิต
慈悲为怀，济世救人。
你们每天只要节省5毛钱，我们一起来做善事。
5毛钱就可以救人。菜市场内底吼，有一个老人很可怜，他全身都沾满了排泄物，啊，伊厝内底嘛无亲人会当共伊斗相共啦。
这都爱赶紧请医生来共看，啊嘛都爱请人去共煮三顿。
师父，我虽然没钱，但我很愿意每天帮他送三餐。
师父，我开诊所，可以帮他治疗，照顾他。
一天5 毛钱，
ออมวันละประมาณ 50 เซนต์
一个月15块，
1 เดือนได้ 15 เหรียญ
对1966年的人们来说并不困难，
มิใช่เรื่องลำบากสำหรับชาวไต้หวันในปี 1966 เพราะสมัยนั้น
因为呢，当时一碗阳春面是2 块钱，
บะหมี่ชามละ
一个月的基本工资450 块，5 毛钱是人人都拿得出来，
2 เหรียญ ค่าแรงเดือนละ 450 เหรียญดังนั้น เงิน 50 เซนต์
而且不影响日常生活，
จึงไม่กระทบต่อชีวิตประจำวันของทุกคนเท่ากับวางเกณฑ์การบริจาคไว้น้อยมาก
等于是把慈善的门槛降得很低，每一个人都能够走进来。
จนสามารถทำได้ทุกคน
这也就是慈济微型慈善开端。
กลายเป็นจุดเริ่มต้นการกุศลของฉือจี้คำบอกเล่าเรื่องเงิน
5毛钱就能救人的传说很快在菜市场传扬开来。
50 เซนต์ก็สามารถช่วยคนได้ ลือไปทั่วทั้งตลาดอย่างรวดเร็ว
这时候有30位
จนมีแม่บ้านจำนวน 30 คน
妇成为第一批响应者。
ได้ตอบรับแนวคิดดังกล่าวเป็นคนกลุ่มแรก
就这样，虽然钱多又有力量，
โดยพวกเธอร่วมด้วยช่วยกัน
他们一起帮助了一位住在菜市场里孤独的老太太，
เพื่อดูแลคุณยายหลินเจิง ซึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังในตลาด
她的名字叫做
ในปี 1937 สามีของหลินเจิง
林曾。
เดินทางจากฝูเจี้ยนของประเทศจีน มาทำมาหากินที่ไต้หวันเมื่อไม่สามารถติดต่อสามีได้
1937 年，她的先生从福建漳州坐船到台湾生活，
หลินเจิงซึ่งเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญชาญชัย
后来却风雨别离。
จึงเดินทางมาตามหาสามีที่ไต้หวันเพียงลำพัง
在那个时代，林曾作为一位非常勇敢的女子，
โดยคิดไม่ถึงว่า
一个人渡过
สามีจะเหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ
台湾来生活。
จากแบบบันทึกข้อมูลผู้ยากไร้เคสที่ 1 พบว่า
没想到夫妻俩从先生已经变成了一具碎梦。
หลังจากสามีเสียชีวิตลง หลินเจิงได้รับเลี้ยงลูกชายบุญธรรมคนหนึ่งแต่เขาก็เสียชีวิตลงตั้งแต่อายุยังน้อย
透过这张慈济1 号的访视记录表，我们也能看到林曾是渴望亲情的，
ลูกสะใภ้ก็แต่งงานใหม่
因为在先生离世之后，他领养了一个儿子，
เธอจึงรับเลี้ยงหลานสาวอีกคนหนึ่ง แต่เมื่อหลานสาวอายุได้
但是结婚早逝，
17 ปี
他的媳妇儿也改嫁了。
ก็หนีออกจากบ้านไปจนไม่สามารถติดต่อได้
于是他又领养了一位孙女，
หลินเจิงที่ผ่านการพบ
没想到孙女在17岁也离家出走，音讯全无。
พรากจากลา ถึงตอนนี้มีอายุ 80 ปี เธอไม่มีทรัพย์สินเงินทอง
这个时候历经了生离死别的林曾，
และไม่สามารถดูแลตัวเองได้
人生已经来到80岁，
แม้ตอนนั้น มูลนิธิพุทธฉือจี้
他身无分文，也再也没有能力照顾自己。
ยังไม่ได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ แต่ท่านธรรมจารย์
那时佛教在慈济功德会都还没有成立的时候，
ก็ได้เปิดประตูบ้าน และเข้าไปให้ความช่วยเหลือหลินเจิง
上人推开了林曾的家门，
ราวกับเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะ
犹如2500 年前悉达多太子
ทรงเปิดประตูวัง
推开唐门，
และพบเห็นทั้งคนแก่
看见了人间景象，是老
คนป่วย
病
คนทุกข์ยาก
苦与穷。
และขัดสน
流逝光阴，情分于你，不应时针，虚度此生。老去的苦闷，分秒蹉跎的心中。苦啊！
林曾的人生的确是苦的，
ชีวิตของคุณยายหลินเจิงช่างยากลำบาก
所幸在他生命旅途的最终一段，有人给了他温暖与尊严。
แต่โชคดี ที่ยังมีคนให้ความอบอุ่นและเคารพรักในบั้นปลายชีวิต
林曾孤老无依，
เนื่องจากท่านนอนป่วยติดเตียงอยู่ตามลำพัง
卧病在床，
ฉือจี้
请一位佣人照顾他的三餐，
จึงจ้างคนเตรียมอาหารให้ทั้ง3 มื้อ
生活费每个月补助300
มอบเงินสงเคราะห์ให้เดือนละ 300 เหรียญ
元。后来林曾生病了，
เมื่อท่านป่วย
功德会陪伴他就医，
ก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาล
一直到1969 年，
จนกระทั่งท่านเสียชีวิตลงอย่างสงบในปี
他安详辞世，人生就很圆满。
1969 ฉือจี้เปรียบเสมือนญาติเพียงคนเดียวในไต้หวัน
慈济就像是他在台湾唯一的亲人。
ท่านเป็นเคสการกุศลเคสแรกของฉือจี้
林森是慈济功德会开始的第一个慈善个案。
ขณะที่อีกฟากของตลาด ก็เล่าลือกันถึงเรื่องราวของใครคนหนึ่ง
然而，在菜市场的另一头，
ในสมัยที่ยังไม่มีระบบประกันสุขภาพ
隐隐约约又传来了
หากเจ็บป่วย
这一声呼唤。
ก็มักจะกระทบทั้งครอบครัว
在没有健保的年代，往往是一个人生病了就会拖垮全家人。
หลูตานกุ้ยก็เป็นหนึ่งในกรณีตัวอย่าง คนที่พบหลูตานกุ้ย
卢丹桂就是一个活生生的例子。
เป็นแม่บ้านที่ชื่อหลี่สือ วันหนึ่ง
发现卢丹桂的是一位家庭主妇，
ลูกชายของหลี่สือ พาเพื่อนซึ่งเป็นเด็กผู้ชายรูปร่างผอมแห้ง
她的名字叫做李石。
เสื้อผ้ามอมแมมกลับมาบ้านด้วย
有一天，李石的儿子带着一位同学
หลี่สือจึงมอบเสื้อผ้าให้เขา
这个小孩子
และพูดกับเด็กชายว่า
瘦瘦弱弱的，
ถ้าไม่พอดีตัว
衣衫褴褛。
ก็ให้แม่เย็บปรับแก้ใหม่นะ
李石于是去拿了这个孩子的衣服来穿
แต่เด็กชายกลับบอกเธอว่า
跟他说：“
แม่ของผมมองไม่เห็น
我就请你的母亲
เย็บเสื้อผ้าให้ไม่ได้หรอก
下。”
ซึ่งแม่ของเด็กชายคนนี้
没想到这个孩子却告诉他：“
ก็คือหลูตานกุ้ย
我的妈妈眼睛看不到，
หลูตานกุ้ย
没有办法帮我修补衣服。”
ป่วยเป็นโรคต้อหิน
这个孩子的妈妈就是卢丹桂。
สามีเป็นคนงานในโรงพิมพ์ ทำงานหาเงินเลี้ยงดูทั้งครอบครัวรวม7 ชีวิต
卢丹桂患有青光眼，
หากดูบันทึกข้อมูลครอบครัวผู้ยากไร้แล้ว
他的先生在印刷排版工作，
พบว่า
一个人赚钱要养活一家7口。
ลูกคนเล็กเพิ่งอายุเพียง 4 ขวบ แล้วเขาจะมีเงินเหลือไปรักษาภรรยาได้อย่างไร
我们采访时文章看到，最小的孩子才4岁，
ทว่าหลี่สือ
这样的一个男子要如何有多余的钱让太太治病呢？
อยากช่วยเหลือหลูตันกุ้ยมาก เธอจึงไปเรี่ยไรจากญาติพี่น้อง
可是这个时候，
รวมกับเงินเก็บของตัวเอง
李石好想帮助卢丹桂，
จนได้มา 550 เหรียญ
所以他拿出自己多余的积蓄，
ซึ่งยังขาดค่ารักษาอีกจำนวนมาก
加上跟姐妹淘募款，
จนเธอนึกถึงเรื่องที่มีคนเล่าให้ฟังว่า
筹到了500 块，距离可以帮卢丹桂动手术
มีภิกษุณีรูปหนึ่ง คอยสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่
还有钱。于是他想起了有人告诉他，有一位出家师父专门在帮助穷苦人。
我一个朋友吼，咧招我讲欲参加做较早这做克难会啦。啊，我讲啊，参加彼欲创啥？
嗯哼，
伊共我讲参加彼吼，啊，著人也破病吼，共人治病。
嗯，对啊，
啊，若是讲无米好食，咱就用米予食。
嗯嗯
按呢讲啦，我讲我毋爱信啦，哪里有遐好的代志按呢啦，我都毋信。吼，啊，毋过过顿早去，人师父真正去阮兜呢。
嗯哼，嗯嗯嗯嗯。
啊，我彼550箍就款予师父呢。
สิ่งที่ทำให้หลี่สือประหลาดใจก็คือ
让李石感到惊讶的是，功德会不只愿意帮忙，还愿意
ฉือจี้ ไม่เพียงช่วยเหลือด้วยความยินดี
债帮忙。
แต่ถึงขั้นยอมเป็นหนี้
怎么说呢？我们看到这一篇是慈济月刊的
จากบทความในวารสารฉือจี้ฉบับแรก
号，上头清楚的记载，
ได้บันทึกไว้อย่างชัดเจน
扣掉了帮助邻居的生活费300 块，
หลังหักค่าครองชีพรายเดือนของหลินเจิง 300 เหรียญ
还要请佣人照顾
ก็ยังจ้างคนให้ช่วยเตรียมอาหารให้อีกวันละ 3 มื้อ
餐，于是就剩余钱了。功德会哪来
จึงเหลือเงินไม่เท่าไหร่
再帮助卢丹桂呢？
ยิ่งไปกว่านั้น ท่านธรรมจารย์
更何况上人选的是当时东台湾品质最好的宜兰五福眼科，
ยังเลือกรักษาที่โรงพยาบาลจากสุอีหลานอูฟู ซึ่งดีที่สุดในขณะนั้น
光是手术费就要花掉2674块，
แค่ค่าผ่าตัดก็ 2,674 เหรียญ
功德会哪来的这个钱呢？
แล้วเงินก้อนนี้มาจากที่ไหน
根据上
ภิกษุณีเต๋อฉือ ลูกศิษย์คนแรกของท่านธรรมจารย์เล่าว่า สมัยนั้นฉือจี้มักระดมทุนด้วยการเล่นแชร์ อธิบายง่ายๆคือ เราหาคนมา 30 คน แต่ละคนจ่ายเงินเดือนละ 100 เหรียญ คนที่เปียร์แชร์ก่อนก็จะได้เงินก้อน 3,000 เหรียญ ส่วนที่เหลือจะต้องจ่ายเดือนละ 100 เหรียญพร้อมดอกเบี้ย สมัยนั้นฉือจี้ใช้การเล่นแชร์ เพื่อระดมค่าผ่าตัดรักษาต้อหินของหลูตานกุ้ย
一般都是有多少钱就做多少事，而慈济却是做很多事，然后愿意去负很多债，这完全是跟世间的观念是颠倒了。所以呢，我个人体认是关于上人的勇气与力量这件事情，应该是慈悲两个字。
ยอมติดหนี้เพื่อช่วยคน
宁可举债也要救人，
จิตวิญญาณเช่นนี้
这份精神感动了李慈，
ทำให้หลี่ซือรู้สึกซาบซึ้ง
从此他也加入济世善业的行列。
จนร่วมเดินบนวิถีโพธิสัตว์ฉือจี้
然而，卢
ทว่า 8 เดือนหลังจากได้รับการผ่าตัดรักษา
却在手术后的8个月
หลูตานกุ้ยกลับคิดสั้น
全两自尽了，这又是怎么一回事呢？
เรื่องเป็นไปเป็นมาอย่างไร ทำไมจึงเกิดเรื่องเช่นนี้ได้
原来是先生有一天买了2颗高丽菜回家，
วันหนึ่ง สามีได้ซื้อกะหล่ำปลีมา 2 หัว
卢丹贵一看心情好欢喜，
หลูตานกุ้ยจึงนำไปปรุงเป็นอาหารทั้งหมดด้วยความดีใจ
于是那一餐饭他就把2颗高丽菜都煮掉了。
ลูกๆก็กินกันอย่างเอร็ดอร่อย
孩子吃得津津有味，但是晚一点先生回来就不高兴了。
แต่เมื่อสามีกลับมาถึงบ้านกลับไม่พอใจ
他想这一餐就煮掉了，
เขาคิดว่า เมื่อกินหมดในมื้อเดียว
剩下的日子我们要吃什么？
แล้วมื้อต่อไปจะกินอะไร
夫妻俩起了口角。
สองสามีภรรยาจึงมีปากเสียงกัน
那天晚上，卢丹贵一时想不开，
คืนนั้น
就悬梁
หลูตานกุ้ยเกิดคิดไม่ตก
了。当上人知道这个消息之后，
จึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง
他的反应让我非常震惊。
ปฏิกิริยาของท่านธรรมจารย์
他说了2 个字：
หลังจากทราบข่าวดังกล่าว
愧疚。
ทำให้รู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่ง
上人所烦恼的，并不是标会筹来的医药费还没有还完，而是他发现
ท่านพูดว่า อาตมารู้สึกผิด สิ่งที่ท่านธรรมจารย์กังวลใจ
慈善工作除了
ไม่ใช่เงินค่ารักษาที่ยังคืนไม่ครบแต่ท่านพบว่าการทำงานกุศล
更要有智慧。当我们关怀一个家庭的时候，必须要有复查的制度，
นอกจากความเมตตากรุณาแล้ว
每隔一段时间再回来这个家庭看看他们的生活有没有改善，
ยังจะต้องมีปัญญา เมื่อเข้าไปดูแลหนึ่งครอบครัว
需要什么帮忙，
จำเป็นต้องมีการสำรวจซ้ำ
如何透过这种人与人之间的关怀，给他温暖，
เพื่อดูว่า ชีวิตของพวกเขาดีขึ้นหรือไม่
给他精神的力量。
หรือต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า
上人明白，慈善需要有温度，
มอบความอบอุ่นและกำลังใจให้พวกเขา
必须要有制度。
การกุศล
卢丹贵的个案开启了慈济访视复查制度，
ต้องมีทั้งความอบอุ่น และระบบการจัดการที่ด
也奠定了将来半个世纪
ี กรณีของหลูตานกุ้ย
慈济的访视工作的基石。
ก่อให้เกิดระบบสำรวจซ้ำ และวางรากฐานระบบงานสังคมสงเคราะห์ฉือจี้ในอีกครึ่งศตวรรษต่อมา
这个时候，功德会的慈善仿佛看到了无量法门
การกุศลของฉือจี้ในห้วงเวลานี้
显现在前。
ราวกับมีธรรมะจำนวนอับประมาณ ปรากฏอยู่เบื้องหน้า
慈悲智慧的化身，在西汉路上生一堆火，但愿众生的离苦，光比天下尽欢颜。